บรรยากาศยามเช้าของวันศุกร์วันนี้วันศุกร์ ตอนนี้กำลังข้าวกำลังออกรวงแล้วค่ะออกรวงแล้วคือเขา หน้าหนาวคือไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่ายังออกรวงอยู่เพราะว่าช่วงที่หว่าน ก็คือตรงกับอากาศหนาวหนาวเย็น ตรงกับอากาศหนาวเย็น ข้าวก็เลยเหมือนกับว่าไม่ค่อยสูงแล้วก็ไม่ค่อยสะดวกอะค่ะ ไม่ค่อยสะดวกก็คือเหมือนกับว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรหน้าหนาวแล้วข้าวจะไม่ค่อยพุ่งตัว จะไม่ค่อยงาม แต่ว่าเนี่ยค่ะเขาก็ออกรวงแล้วออกรวงแล้วก็ ตรงไหนที่ว่าสะดวกดีๆ งามๆเขาก็จะออกรวงใหญ่ แต่ตรงที่เสียก็เยอะค่ะตรงที่เสียก็เยอะเป็นช่วงๆค่ะที่เสียก็เยอะ ทุ่งนาข้าวยามเช้า ข้าวนาปังถ้าติด ทำช่วงที่ว่าหน้าหนาว อากาศเย็นเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าดูแลไม่ดีเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือ ต้นจะสั้นแล้วก็เหลือง ติดเหลืองแล้วก็ไม่งามแล้วก็ใบก็จะแบบว่า คล้ายๆเป็นเชื้อราค่ะ ไม่ค่อยสะดวก แต่บางช่วงก็ส่วนน้อยที่เป็นส่วนน้อยค่ะก็คืออยู่ในร่มอยู่ในร่ม ร่มไม้ประมาณนี้ค่ะ อยู่ในร่มไม้ที่ว่าเขาไม่สะดวกแล้วก็ต้นไม่สวยรวงไม่งามอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ใน ร่มไม้ แต่แปลงที่อยู่ข้างนอกแบบว่ากลางแจ้งอะไรเงี้ยก็ จะงามแล้วก็รวงใหญ่แล้วก็ กอใหญ่แล้วก็ต้นสูงค่ะสูง ข้าวนาปังก็มีความเสี่ยงที่ว่าถ้าทำเร็วเกินไป ตรงกับช่วงที่ว่าอากาศหนาวเยอะๆก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ที่คนเขาทำได้ก่อนที่ว่าช่วงยังมีฝนตกอยู่ ข้าวเขาจะสวยมากก็คือแปลงข้างหน้าโน้นนะคะแปลงข้างหน้าโน้นอะเกี่ยวไปแล้วคือตอนแรกถ้าถ่ายทำอย่างเงี้ยจะเห็น ข้าวสีเหลืองๆตรงไกลๆโน้นนะคะใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านที่อยู่ทางโน้นนะคะ คือเขาเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อ 2-3 วันเนี่ยค่ะ คือเขาทำนาปังแต่ว่าทำเร็วทำไวก็คือ ช่วงปลายฝนต้นหนาวประมาณนั้นนะคะ อันนั้นของเขาก็เลยแบบว่า งามแล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรนะ ภาษาสุโขทัยเขาเรียกชาวนาเขาเรียกว่าหน้าหนาวข้าวหด ข้าวหดประมาณนี้ค่ะคือข้าวมันหดตัวคือมัน ไม่สูงไม่พุ่งตัวไม่งามเท่าที่ควรนะคะ นาหวานนาหวาน เดี๋ยวนะ อันนี้ มกราธันวา พฤศจิกา ปลายปลายกลาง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 พฤศจิกาค่ะกลางเดือนพฤศจิกา เป็นข้าวนาหวานค่ะข้าวนาหวาน ต้นเดือนมากกว่าเพราะว่าตอนนี้ออกรวงแล้ว ออกรวงแล้ว3 เดือนกว่าเนาะได้เก็บเกี่ยว เพราะเป็นข้าวกอขอ ข้าวกอขอข้าวนาปังข้าวนาหวาน แถวนี้จะเป็นนาหวานเกือบทั้งหมดอะค่ะ อมาภรณ์น่าจะนับวันผิดค่ะนับวันผิดเพราะว่าเขาจะออกรวงก็คือ3 เดือนเนาะ3 เดือน น่าจะนับเดือนนับวันผิดค่ะ แสงแรกของวันใหม่ยังไม่ โผล่พ้นชายคาบ้านเลยค่ะ เดือนธันวา แต่ตรงนี้ของญาติค่ะเขาทำก่อนนั้นค่ะหว่านก่อนเดือนธันวาค่ะหว่านก่อนเดือนธันวา เสียงนกเยอะมากนกจะอยู่ทางนี้ นกจะอยู่ ทางนี้ของบ้าน เป็นต้นมะขามกับต้น มะม่วงแล้วก็ต้น มะพร้าว นกจะเยอะมาก อมาภรณ์ก็ทำไม่เป็นหรอกค่ะก็ของพี่ชาย ญาติกันนะคะญาติลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ฝูงบินต่ำมาแล้วฝูงบินต่ำ นกเยอะค่ะอมาภรณ์จะเรียกว่าฝูงบินต่ำ